แต่มาผู้เดียวยาย อันยายจะที่สอนให้ฟังยายสองยายเราไปเซเว่น บ่เพิ่นคืนซื้อบ่ได้เจ็ดศูนย์น่ะยาย ไปเฮียนกันไป เราไปจะเสียไปเฮียนกัน
นั่งนั่งข้างในพุ่นบ่หรือสินั่งตรงไหนข้างในบ่
นะ
คน
อ๋อ
เดี๋ยว
อ่าทางคุณแม่เพิ่นก็กำลังสนทนากันอยู่นะครับ
เอ้ยที่ว่าเขาเจ้าไปเก็บชื่อกัน
อันบัดนี้เดี๋ยว พูดที่จะงานได้บัดนี้ได้
แม่คอย
<laughs>
นอนดีๆว่ะ
ขอขออยู่ในความสงบสักแป๊บหนึ่งนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอา อ้าว
อ่ะโอเค
เปิดมีด
ตั้งขากล้องจักหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวได้อาสิสั่นจังหน่อยอึ๊บ
บางบางพยายาม
ครับตอนนี้คนโจกมือหมองตั้งกล้องนะครับ
ระวังกัน
เพราะว่าทีมงานเท่ากะ
เดี๋ยว
มานำกันหลายคนครับ
ตัวนั่งเอาน้ำลงนี่
ลูกได้ว่าหากล้อง
เดินมาด้วยก่อน
อ่าเดินเลยครับเดินเลยเพราะว่าของผมไล่สดเดินได้โดนแล้ว
อืมเนาะ ฮัลโหลเลย
เอามานี่ครับพอเรื่องสวัสดีพอเรื่องอีกรอบนึงครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยมือนี่ไหมม้วนเป็นแต่นายครับแต่
คือขึ้นเนาะ
ครับ
วันจันทร์แห้งสีจัง
<laughs> วันจันทร์
วันจันทร์อีกที่สิบสี่
เอาวันจันทร์ก็มีอีกบ่ครับ
สวยสองคณะแบบไงหุ่น
โอ้ยสิได้ไปใส่
จากขอนแก่นกับน้องหัน
จากขอนแก่นกับหนองหาน
เออ
ครับจะเดินทางมาในวันจันทร์
มาประจันกัน
เป็นให้ว่ามาฟ้อนแข่งกัน
ผู้อยู่บ้านใกล้ใกล้ไกลไกลนี่ก็หนึ่งเขามาแตะเศร้า
มาแต่มาแต่เบิ้งฟ้อน
มาแต่เบิ่งก่อน
ที่มาจากไสเนี่ยที่มาจากไสเนี่ยก่อนมืออื่น
วันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์
ครับมื้ออื่นวันอาทิตย์
วันจันทร์เออ
ครับเป็นวันอาทิตย์
วันจันทร์ที่สี่มาจากหนองหาน
น้องหานจากคนมาจากน้องหาน
เก้านั่ง
โอ้เก้านั่ง
อ๋อนั่งล่ำบ่ครับอันนี้
นั่งรับนิดบาท
อีกอีกผู้หนึ่งมาจากขอนแก่นมันบ่
แก่นเบิ้ลผู้หนึ่งสิบสี่นั่ง
สิบที่นั่งบ่ไอ้ที่ทีมหนึ่งมาจากขอนแก่น เจ้าที่มาจากขอนแก่นนี่
กับผู้
ได้แชมป์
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 เออทีมนี้ได้แชมป์มากมาก
อันนี้ก็แชมป์คือกัน
อืม
แชมป์ส้นแชมป์เนี่ย
โอ้แชมป์ชนแชมป์เลยบอกครับวันจันทร์โอ้ยแห่งสีคักตัวนี้
แม่น
ไอ้ว่าเดี๋ยวนี้พุ่มกกพ่อวันหมองประกวดนั่งล่ำ
วางงานตรงที่เมือง
วันหมองประกวดนั่งล่ำมาเดี๋ยวเราค่อยถ้าเบิ้งวันจันทร์นะเนาะค่อยเข้มข้นแม่นบ่
แมนแมนแมน มันนี่จ่อเขามาจังเลย
จ่อเข้ามาอย่างไร
ครับ
คือมาปูกลับมาจากกองสลากว่าซั่นบ่คือจังได
มาเนี่ยเพิ่นก็มาฟังล่ำนี่ล่ะ
บ่โอ้กลับมาแล้วมาฟังล่ำเรียบร้อย
มาฟังนี่ละ
ของยาว
กองเงา
ครับ
โอ้เพิ่นมาหาบ่ล่ะ
มาเอา
เมื่อคืนนี่บ่พอ
บอกแล้วว่าผู้ตีของย่ามันสิให้
ฮะ
อ๋อก็บอกแล้ว
ประตูนั่นให้เนาะ
ว่าว่าจะตีขึ้นให้รถไงมา
บ่
อืม
พูดตีกลองเย้าดีใจร้ายจนไห้
ให้ว่าจักเป็นหยังก่อยคือให้ว่าซั่นเนาะว่า
อืม
เป็นยังไงคือไห้
บ่เคยเป็นจังซี่เกีย
บ่เคยเปลี่ยนเลย
เออ ตีกลองขึ้นไห้
ให้ว่า น่ามวนโพดนะ
เพิ่นว่าเอาสิให้บ่แน่บู๊ยปวดมึงเจ้าผ้าข่อยมวนเนาะว่าซั่น
เออ
ว่าน่ะ
ให้วันนี้
มารดาให้
ทั้งตีกลองทั้งเบเขายาวเขายาว
คือหลายเรื่องไหนว่า
บ่แม่นอ่าเพิ่นอาจสิ
เพิ่นภูมิใจเพิ่นภูมิใจ
ภูมิใจตื้นตันไปจังตัวเนาะ
ครับแมนแมนแมน
ที่มีผู้ดลบันดาลใจเพิ่นมา
แล้วนี่ปู่มาปู่วางไหนบัดนี้ปู่กลับมาเมื่อคืนนี่ปู่ว่าจังไดพ่อเรื่อง
เพิ่นก็ บ่ว่างเลยเพิ่นก็ไปนั่งอยู่นำมันน่ะ
บ่
แต่เพิ่นเอาเด็กน้อยมาให้ผู้หนึงไหม
นั่น
ฮะ
เด็กน้อยไม่ยิ่งผู้หนึงมาซั่น
นั่น
อืม
มือเหืองมือขึ้น
ย่าบ่ให้คือปู่
อันย่านน่ะเอาเด็กน้อยไม่ยิ่งมาให้ผู้หนึงเด็กน้อยๆน้อยกว่านี้
บ่
ย่างมันเป็นท่าน
เอ้าถ้าถ้ายังมันเป็นนี่เป็นเด็กทารกเดี๋ยว
เป็นท่าโล
เออถ้าโลกกันนะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเราก็เป็นหนึ่งแล้ว
อืม
แมนครับ
ผู้เรื่องก็เป็นห้าแล้ว
เออ
นั่นนั่นตอนนี้เห็นบ่
นั่นเห็นบ่ผู้ผู้ตีถึงทางนี่นี่
หนึ่งห้า
ผู้ตีถือข้างครับ
อ่า
ถือบ่ถือข้างธรรมดาถือใจพร้อม
อ่า อืม ถือใจพ่อ อืม
แปลกวะ
อืม
ทุกงวดที่ผ่านมาผมบ่เคยมักเลขตัวเน้น
ตีไปเลยเก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
ญาเด้
เก้า ย่าบ่
เออญาเนี่ย
อ๋อย่า
ญาเด้เอามาให้น่ะ
ย่าตีเป็นเก้า
ญาเนาะพุ่มเพิ่นสิตีเป็นเก้าเด้
ครับ เก้าหนึ่งห้ามันวะ
เก้าหนึ่งห้า
ก็จะตีไปไกลหรอกเว้ย
แต่ว่าถ้าหาปุ๊บนี่คือห้าหนึ่งห้าดิ
ยินบ่
ถ้าเบิ้ลไอ้ยถ้าหา
อืม
อย่าตีไปพุ่นเถอะตีหาหนึ่งหาไปเลย
เดี๋ยว
ห้าหนึ่งห้าจังค่อยจัง
มาได้ดิ หาหนึ่งหาเต็มกระเป๋าอยู่สิเจ้าจิตตีไปใส่เก้าอะไรจังได
อย่าไปตีไปทั่วทีบ
อืม อืม
อย่าตีไปแนวอื่นแม่นแล้วอย่าตีไปแนวอื่น
ห้าหนึ่งห้าเอาแม่นและล่ะสันหาหนึ่งหาละ
เออ
ปูกตีเป็นหาเพราะเรื่องกตีเป็นหาคือกัน
เออผู้ชายคือกันเนาะ
เออ ครับ เออ ตีไปทั้งอื่นได้จังไดเนาะเต็มกระเป๋าอยู่เนาะหาหนึ่งหา
ผมบ่หลายเด้ว่าร้อยกว่าใบนึง
เอาแล้วว่าจังไดอีกต่อพอพอเรื่องครับ หลังยาอ่าเอาเด็กน้อยเด็กทารกเด็กทารกผู้หญิงเอามาฝากเลี้ยงบ่ครับจังได
เออ ยักแล้วเพิ่นเอามาให้อุ้มตัว
โอ้ ย่ำคักๆแล้วเลขนี่
ได้ได้เอาไว้อยู่แม่นบ่
เอาไว้
เด็กน้อยน่ะก็ได้เอาไว้อยู่ได้ได้รับน้ำเพิ่นอยู่
เอาไว้ตัวเพิ่นให้เนาะ นับตัวนับอุ้มอุ้มนี่สิละ
อุ้มพร้อม
อืม
อุ้มไว้กอดไว้เนาะ
ให้เต็งบ่ลุงผู้วันไหนเต็งงานเต็งบนบ่
นะ
ได้กอดได้ส้มไว้เนาะ
ครับได้คือได้อุ้มเอาเรียบร้อยแล้ว
ได้
อุ้มเอาแล้ว
ได้อุ้มเอาเรียบร้อยแล้ว
รับไว้แล้ว
อืม
ครับ
นี่เข้าแล้วเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้านี่เข้าแล้วดิอุ้มก็เป็นห้าให้กันดิ
ตรง
อืม
อุ้ม
อุ้มนี่
อุ้มก็เป็นห้า
โอ้ก็เลยก็เลยกลายเป็นหาหนึ่งหา
ห้าหนึ่งห้าอุ้มเอาเด็กน้อยนี่
ครับ เล็กน้อยเป็นหนึ่งเนาะอุ้มเป็นหาเพราะเรื่องกับหา
อุ้มก็เป็นห้า ตอนปูยืนมานี่แห้งคักแห้งเป็นห้าคักกันยืนเด็กน้อยมา
มือบ่
ยื่นมือ
เอามือ
เออ
มา
มือมือนี่ก็
ยืนมือมานี่ห้าแล้วดิ
ยื่นมือมา
โอ้
เออเพราะเรื่องยืนรับก็เป็นห้าให้กัน
หาคือกัน
เด็กน้อยอยู่ในกลาง
ที่แน่ๆก็ห้าหนึ่งห้านี่แหละ
เออ เด็กน้อยอยู่กลางแมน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 
เด็กน้อยอยู่เออ
พอเรื่องก็ยื่นมือไปหาเนาะเออปูก็ยื่นมากมากกับมือกับหาคือกันเอาโอ้ยจะ
แม่นหานตัวเนาะ หาคือกัน
เด็กน้อยอยู่ในกลาง
เป็นเจ้าตีเก่งซะตีเลข
โอ้ยสร้างว่าเนาะ
เตะเขาตะกูอย่าของอย่างเดียวเว้ย
ถ้าสิตีให้ถือใจคนเนาะ
นี่แหละ ให้ว่า หลังปูกลับมาจากกองสลากนี่เป็นการมาเน้นย้ำตัวเลข
งาน
นะครับเนาะเด็กน้อยนี่ที่ยังไงเด็กน้อยทารกบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยผู้หญิงบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยผู้ชายเป็นหนึ่ง
ตีหนึ่งเป็นหนึ่งเท่านั้น
ครับ เพราะเรื่องนี่สิตีเป็นอย่างอื่นไปว่าได้ นอกจากหา
นอกจากหาเท่านั้น
ครับ ย้ำแล้วตัวเลข ให้ว่าชัดเจนครับ
ชัดเจนหาหนึ่งหานี่ค่อนข้างชัดเจนแล้วล่ะ
ครับ
สิบสี่
อ่า
สิบสี่
ต้องส่วนพอเรื่องนี่มั่นใจ
เสียงมาก
ครับ
มั่นใจหลายในส่วนเลขหาหนึ่งหาบอกว่าวันที่สิบหกนี่ออกแน่นอน
ออกแน่นอน
ออกแน่นอน
ครับ เอาช่างมาชุดไว้กับอยู่
บ่อยู่
ห้าหนึ่งห้าออกแน่นอน
บ่แม่นเลขออกแน่นอนแต่ว่าจะสิออกตัวไหน
ฮะ เลขออกแน่นอนอีกแล้วเจ้า
วันที่สิบหก
วันที่สิบหกนี่ออกแก่เฮ็ดจังได๋ก็ห้ามฟ้าไว้บ่ฟัง
เอาเอา
แต่ว่าในส่วนหาหนึ่งหานี่ก็ให้พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ ครับ
อาจจะผิดเป็นเรื่องธรรมดาในส่วนตัวเลข อ่าอันตรงนี้ทางช่องนี้นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้
ครับผม
พอเรื่องเองก็ คือเบิ่งเรามากว่ามากกินเราซื้อหลังวันนี้ไป
ครับ
ลอตเตอรี่รวมห้าร้อยใบอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวนี้เนาะๆแล้ว
หาอยู่ในอำเภอบ่ได้ ต้องถึงขนาด
ต้องเข้าไปในเมือง
ตลาดไง
ตลาดใหญ่แผงลอตเตอรี่เป็นตับอยู่หั่น
ครับสี่แยก อ่าสี่แยกหอนาฬิกา
อืม เลขหลายๆเราเลือกเอาแต่หาหนึ่งหา
ครับ
ตัวอื่นเขาจะยัดเยียดให้กับว่าเอาว่ามากว่าซั่น
ครับ
อืม
ผมผมญาติเราได้อยู่สองใบ
บ่
ครับ
ได้หาหนึ่งหานี่
แมนเพราะว่าผมย่างไปถึงก่อนผมปั๊บแบบดึงออกไว้เลยบ่ให้เพิ่นเห็น
บ่ บ่ โอ้
แมน <laughs> เสียงมาเรื่อง
เอากสรุปตัวเน้นสำหรับงวดนี้ก็คือห้าหนึ่งห้า
ครับ
ตัวรองลงมาก็คืออ่า ห้าหกหนึ่ง เนาะ ซึ่งสามตัวที่ปล่อยต่องวดก็คือหกเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เนาะ
แมนครับ
วนเวียนอยู่หนึ่งนี่แหละ
ครับ
อืม
น้องไปใช้
งวดนี้
ว่าไปใช้
อยู่ท้ายรถซาเล้งคือเขา
หนึ่ง นะครับ
อยู่ท้ายรถซาเล้งนี่แหละ
อยู่ในนี้มัน
อยู่ในเมื่อกูโต
เนาะ
ออกอยู่ในนี่รถ
ครับ
อืม เลขหาตัวลางคนที่เห็นต่างเพิ่นก็ เอาไปจับใส่ตัวอื่นก็ว่าเป็นหยัง
ครับ
มาแต่ให้อยู่ในตัวเลขหาตัวของอยู่ในซาเล้งนี่ถือแน่นอน
ครับ
อืม
แม่นนะ
ผู้มักศูนย์ก็หลาย
ผู้มักศูนย์กับหลายครับ
ผู้มักศูนย์ก็หลาย เพิ่นว่าเป็นหยังคือมักศูนย์วะติ รถเด้
เอาลดขึ้นสิเป็นศูนย์
ซาเล้งก็เป็นรถครับผม หนึ่งอ่ะเด้
อ๋อหนึ่งลดลดลงไปศูนย์บ่
แม่นลดลงเป็นศูนย์เพิ่นว่าจั่งซั่นแต่ว่าที่จริงแล้วตามหลักการเนี่ย
อ๋อ
การทำนายเลขการตีเลขนี่ตามที่ผมไปทั่วประเทศนี่เนาะ
ครับ
ผมไปถ่ายทำคลิปทั่วประเทศนี่หนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกัน
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
นะ
อย่าว่าเถอะ
หาหนึ่งหาคือเก่า
<laughs>
เว้าแว่นี้ไปกับบ่ได้เว้ย
หนีไปก็กลับมาตัวเก่า
เออ
แต่ว่างวดนี้สำคัญอยู่ดิ
สำคัญจังไหน
สำคัญมองที่ว่าทุกงวดเนี่ย
อืม
ผมสิบ่มักตัวเลขตัวเน้นของพ่อเรือง
โอ้วันนี้มัก
งวดนี้มักตั้งแต่พ่อเรืองยังบ่ทันเน้นเผยตัวเลขออกมาหกตัวนี่
อ่ามักเลยหาหนึ่งหา
มักหนึ่งหา
มักหนึ่งหา
ครับ เอฟ ซี กันแบบว่าโอ้ยเห็นแล้วบัดนี้แอดแอดคนมีโชคมักหาหนึ่งหาผมสิได้บ่ซื้อเขาซั่น
มันจะเปลี่ยนช่วง
เศร้า
เอฟซี
นั้นบ่
มากเราบอกศูนย์สาม
ก็ได้ ฮะ
ศูนย์สามเศร้ามาก
เอาอันนั้นส่วนเลขติดศูนย์ก็ตั้งหากเนาะครับอันนี้เลขติดหนึ่ง
เออเลขติดศูนย์อันนี้ติดติดหนึ่งคือมักหนึ่งหาเลย
แมน
อืม
ติดหนึ่งคือมักหนึ่งหาครับ
อืมหนึ่งห้า
เอากับพินิจพิจารณามึงเนาะส่วนตัวเลขก็ได้เอาบัดนี้ในส่วนพอเรื่องไม่ยังเพิ่มเติมให้
ครับผม
เอฟ ซี เฮาบ่เอ้าเลขสองตัวเนี้ยเว้าให้เบิดนี่แหม่จบคลิปมันจ่อมือจ่อเว้นล่ะดิเพิ่นสิได้หาเสีย
แน่ เอาโชว์สันตัวสนะ
เอาช่วยมึงดูบัดนี้
แมนนี่เด้เลขสองตัวก็มีอยู่ในนี่
อืมนั่นดิ
บ่ได้ไปใส่คือเก่าอยู่หม่องเก่าครับ
อยู่หม่องเก่าอืม
แต่มือนี่สำคัญคือปูกับจากกองสลากแล้วกับมันเน้นตัวเลขแล้วบ่ได้เน้นตัวอื่นพร้อมเด้เน้นเลขตัวเก่าครับผมตัวที่ญาเอาลอตเตอรี่มาแจกนั่นแหละครับก็คือเลขหนึ่งหานั่นแหละ
ขยายให้นำมาเด้อหน้ากล้อง
นะครับแอดกับรุ่นอยู่ว่าปูสิเน้นตัวใดเนาะเล่นเน้นตัวใดเนาะสุดท้ายครับผมสิ้นสุดการรอคอยครับผมปูมาเน้นเลขหนึ่งหาครับผมเอาเด็กน้อยมาให้พ่อเรืองนะครับนี่คือเป็นการตอกย้ำเข้าไปอีกนะครับตอกแล้วตอกตอกแล้วตอกเน้นแล้วเน้นเอาครับ
อืม แม่นอยู่ อืม แต่ว่าดิ ถ้าเบิ่งมื้อวันจันทร์วันที่สิบสี่นี่นั่งล่ำสีมาล่ำถวายปู
ครับ
ปูสีมาว่าจังไดอีกบ่นะ
โอ้ยคำ
เออ
อ่ะอ่ะขอร้องแอดแอดทั้งหลายอย่ามักสิบห้าเถาะว่าสั่น เอฟ ซี คอมเมนต์มา <laughs> มันหามกันมาได้เนาะเหตุจังได
โอ้ยไปหาซื้อใส่น้อหั่นน่ะเนาะ
อืม
มือที่นั่งล่ำจะมาปูจะไม่เน้นอีกว่าแม่นบ่
คันเฮามักนำมันเลขบ่ถือเพิ่นว่า
แม่นบ่
อืมคันเฮามักนำ
มักได้อยู่ครับแต่ว่าบ่ให้ซื้อคนมีโชคซื้อได้แต่บุญพารวยห้ามซื้อเด็ดขาด
อืม ห่วยเป็นหยังคือห้ามจะข่อยบาดห้ามก็ห้ามทั้งสองคนได้ไหมห่วยเออวันจันทร์นี่ละเออวันจันทร์นี่เพิ่นสิอ่ามาล่ำถวายเนาะ
ครับ
เดี๋ยวปู่เพิ่นก็สิมาแล้วดิคันมีอ่าลูกเพิงลูกเทียนเพิ่นมาล่ำมานี่ให้เบิ่งนี่เพิ่นสิมาโลด
แมน ครับ
โดยมาสัมผัสกับผู้เรื่องทันทีปั๊บแป๊บโลดเพิ่นสิเอาเด็กน้อยมาให้อีกว่ามื้อนั้นก็ถ้าเบิ่งเพิ่นสิเอาหาหนึ่งหามาอีกวะเนาะ
ครับ มื้อนั้นนะอ๋อ
เมื่อเมื่อนั้นก็ค่อยถ้าฟัง
ครับวันจันทร์
ชัดๆจากปากพ่อเรื่องก็แล้วกันเนาะ
ครับผม
อืมฟังกันจ๊ะๆเลย
ครับ
อาสิมาสัมภาษณ์ให้แต่เช้าหรือสิมานอนพี่จ้อยกับบ่จัก
ด้วยภาพมานอนนำเนี่ย
เอานอนก็ไม่ยากตัวเดินกว้างอยู่เนาะ
ย่ำไหนก็มานอนทุกย่ำเว้ย
อ่า
<laughs> นี่เด้หอห้องปูก็แล้วแล้วเนาะเฮาก็
เออ เหลือแต่ปั้น
แม่นเดือตะปัด
เดี๋ยวนี้สร้างนี่ บอกให้มาเบิ่งสองมือแล้วยังบ่มา
เพิ่นบ่ทันเสร็จงานหรือว่าจังได
อ่าผมบอกผมพอดีผมไปบอกนะสร้าง อ่าผมว่าที่จ้างสร้างเนี่ยไปปั้นรูปเหมือนให้ปู่พุ่มกกโพ
ครับผม
อีหลีบอกว่าสั่นมือใดว่าสั่น
ครับ อืม
เพิ่นแสดงความชื่นชมยินดีพร้อมเพิ่นอยากมาปั้นให้พร้อมเรียบร้อย
โอ
ผมก็บอกว่าเพิ่นมีงบประมาณอยู่
้
ห้าหมื่นบาทในการปั้นรูปปู่ย่าผมวางที่
ครับ ครับผม เพิ่นเฝ้ารับงานทันที
เตรียมกระเป๋าป้าแป๊บเตรียมเครื่องมือใส่กระเป๋าเลย
อืม
ผมก็เลยบอกว่าตอนนี้เก็บได้ห้าร้อยแล้วว่าสั่นเตรียมกระเป๋าเป๊ะเลยเอาละซ้ำนี่แล้วว่าสั่น
โอ้ <laughs> สมองกัน
เออเขาบอกกัน
โอ้สร้างก็ได้เนาะตอนแรกนี่คือแบบกระตือรือร้นอย่างหนักเลย
เตือตือเรื่อร้นแล้วงบประมาณห้าหมื่นว่าสั่น
โอ้ ดีใจสิได้มาปั้นรูปให้ปู่นำ
อ่า ดีใจ พอดีว่าตอนนี้สะสมได้แล้วห้าร้อยว่าสั่นทีมกระเป๋าเป๊ะเลย
<laughs> โอ้เอาเอาสรุปตัวเลขซะบัดนี้
อ่ะสรุปให้เพื่อนเบิ่งทันตัว
เอานะครับสำหรับตัวเลขภูมิกกโพนะครับเนาะ อ่าที่พอเรื่อง ให้มากไม่มีการเปลี่ยนแปลงมีแต่เน้นกระย้ำนะครับ
อืม
บนนะครับก็สิมีเลขสามตัวก็คือ อ่าเลขในส่วนเลขสามตัวเนี่ยจะมีอยู่สามหางนะครับ
สามหาง
มี หกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดหนึ่งครับถือว่าเป็นอันเดียวกันเนาะ
อืม อันเดียวกัน
ครับแล้วก็ห้าหกหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งห้านะครับตัวที่เน้นคือห้าหนึ่งห้านะครับส่วนเลขสองตัวก็มีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับผม
นะครับ
อืม
เน้นหนักๆไปที่หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
นะครับส่วน
ส่วนล่าง
ครับผมล่างสามหาง
สามหาง
ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคือว่ามีตัวเน้นแล้วเมื่อคืนนี่ตัวล่างนี่
ตัวล่างบ่
ครับสีแดงๆตัวไหนขีดเส้นใต้ให้เอฟซีเพิ่นได้เพียง่
เอ อ บ่ต้องขีดดอกหนึ่งสี่
ฮะ
บ่ต้องขีดดอกหนึ่งสี่สิบสี่กับสิบเก้าเว้ยแม่นบ่เหรอผมว่าผิดบ่นี่
บ่
ขีดไหมตา
เลือกขีดกันเลยกับเพิ่นเชื่อรถเนาะ
อืม
ว่าบ่ขีด
บ่เอาบ่ขีดก็ได้เอา
สามตัวเออ
ในส่วนล่างให้พิจารณาเนาะพอเรื่องเน้น
อืม
ชัดๆนะครับไปที่หนึ่งห้ารถ
อืม
สามตัวห้าหนึ่งห้าครับผม
ครับผม
เอา
แต่ว่าผู้เพิ่นได้โชคได้ชัยโดยส่วนมากนี่เนาะเพิ่นจับฟังคำเว้าคำจาคำฝันของพ่อเรืองแต่ละช็อตแต่ละช็อตนี่ เพิ่นเอามาโฮมกันแล้วก็มาวิเคราะห์ เพิ่นไปซื้อเลขทะเบียนรถปุ่นบัน เพิ่นไปจับใจกันเอานะ ผู้ที่ถือ
ครับ
นี่บ่
ทอดสามตัวงวดวังหนึ่งหัน
ครับ
ทะเบียนรถคือหยัง
หนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้า
นั่น
ครับหนึ่งกนห้าศูนย์หกเก้า
อืม
เอาถ้าบอวักที่เรื่องจับให้
อ่า
จับเองได้
อ่าซึ่งปูเพิ่นก็เน้นย้ำไปที่
สี่ สี่งวดนี้
ป้ายทะเบียนรถ
ครับ
เนาะ
แปดเหรียญรถสี่
วันนี้วันที่สี่
งวดที่สี่
งวดที่สี่
ครับที่เกี่ยวกับรถซาเล้ง
ที่เกี่ยวกับรถซาเล้ง
ครับผม
แต่ยังสิอยู่นี่คือเก่า
ครับ
ว่าซั่นนี่ปูว่าเนาะ
ครับ
อืม เอาเอาซั่นตัวเนาะ
ครับผม เอา
เอาจังได๋ก็คลิปนี้ก็พินิจพิจารณาครับผม
อืม
อ่า บัดนี้ก็ เอาซ้ำนี่ซะเนาะ
เท่านี้ตัวรบกวนพ่อเรื่องทีนี้เนาะ
โอ้เอารบกวนพ่อเรื่องซ้ำนี่เนาะพ่อเรื่องเนาะครับผม
ครับผม
อ่าขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดี
ครับขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พ่อเรืองขอบคุณค่ะ